Variety Art ร่วมกับ Hybrid Art Collector ภูมิใจเสนอรายการ Variety Yo Art Show ในช่วง Art News ในวันนี้ เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงแนวความคิด The Open World หรือเปิดโลกใน Thailand Biennale 2023 กันค่ะ โดยทีมพันธลักษณ์ได้ทำการลงพื้นที่สำรวจหลายอำเภอในจังหวัดเชียงราย อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน กระทั่งเดินทางมาถึงวัดป่าสัก อำเภอเชียงแสน โบราณสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองที่สร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 1838 ในสมัยพญาแสนภู ผู้สร้างเมืองเชียงแสน ซึ่งเป็นหลานของพญามังราย ขณะที่ทีมพันธลักษณ์ยืนตรงหน้า พระพุทธรูปปางเปิดโลก ซึ่งมีพุทธลักษณะสำคัญคือ ประทับยืนอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองข้าง ห้อยลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองไปข้างหน้า เป็นกริยาทรงเปิดโลกทั้งสามได้แก่ เทวโลก ยมโลก และมนุษย์โลก ให้มองเห็นถึงทั้งหมดด้วยพุทธานุภาพ คำว่าเปิดโลกนี้สามารถเชื่อมโยงและร้อยเรียงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์หลายร้อยปีของเมืองเชียงราย ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันได้อย่างครบถ้วน นอกจากองค์พระพุทธรูปปางเปิดโลกแล้ว ตัวเจดีย์เองก็ยังส่งแรงบันดาลใจให้ทีมพันธลักษณ์ในแง่ของการเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนความหมายเรื่องความหลากหลาย นอกจากความหมายอย่างตรงไปตรงมาของคำว่าเปิดโลกตามความเชื่อและชื่อปางของพระพุทธรูป The Open World หรือเปิดโลกในที่นี้ยังหมายถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากอดีต ทั้งในแง่ทางประวัติศาสตร์อันซับซ้อนของจังหวัดเชียงราย ไทยแลนด์เบนเล่เชียงราย 2023 จะทำให้ผู้ชมได้เปิดโลกแห่งการรับรู้ทางศิลปะอย่างเต็มอิ่มไปกับผลงานศิลปินร่วมสมัย ซึ่งมีทั้งศิลปินไทยและศิลปินต่างชาติ และศิลปินท้องถิ่นเชียงราย ผลงานหลากหลายรูปแบบถูกสร้างสรรค์ขึ้นโดยการนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความเป็นปัจจุบันของเชียงราย มาตีความผ่านประสบการณ์และมุมมองด้านศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของศิลปินแต่ละคน ติดตามข่าวสารไทยแลนด์เบนเล่เชียงรายได้ทาง Art News สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโยมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อจะมาถ่ายรายการ Variety Yo Art Show ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เรามาเพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปเชียงตุงกันกับทีมของศิลปินเชียงรายค่ะ โดยมีพี่ทรงเดชทิพย์ทองนะคะ เป็นคนนำทีมนะคะ
เชียงตุงเป็นเมืองตั้งอยู่ในรัฐฉานของประเทศพม่า เป็นเมืองของชาวไทยเขินและชาวไทยใหญ่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองเทียบเท่าเมืองเชียงใหม่และล้านนา เมืองเชียงรุ้งแห่ง 12 ปันนา โดยชาวไทยใหญ่เรียกชื่อเมืองนี้ว่าเก๋งตุงค่ะ ในอดีตเชียงตุงเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางการค้า เชื่อมต่อระหว่าง 12 ปันนากับล้านนา โดยมีพ่อค้าชาวจีนฮ่อเดินทางค้าขายในเส้นทางนี้ค่ะ เป้าหมายสำคัญในการเดินทางมาเชียงตุงครั้งนี้ของเหล่าศิลปินนะคะ คือการที่จะเดินทางไปวัดบ้านแสนค่ะ ซึ่งเป็นวัดโบราณเก่าแก่ที่มีประวัติย้อนไปถึงรัชสมัยของพญากือนาแห่งอาณาจักรล้านนาเลยค่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ดังนั้นพี่ทรงเดชนะคะ ก็เลยชวนเหล่าศิลปินทั้งหลายนะคะ ไปร่วมเดินทางกับเราในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ยังจะเดินทางไปดูวัดสำคัญสำคัญในเชียงตุงค่ะ เรียกว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโยอยู่ที่เมืองเลนนะคะ เพื่อที่จะมาดูโบสถ์นะคะ ต้องบอกว่าในส่วนของพระพุทธรูปนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแต่ว่าในส่วนของอาคารหลังนี้นะคะ โบสถ์หลังนี้เนี่ยก็มีความเรียกว่าได้รับอิทธิพลนะคะ มาจากประเทศไทย ความตั้งใจในการที่จะทำให้ออกมาเนี่ยเหมือนโบสถ์ในประเทศไทยค่ะ
เมืองเลนเป็นทางผ่านจากเชียงรายแม่สายไปยังเชียงตุงนะคะ สถาปัตยกรรมของวัดนี้จะดูคล้ายของประเทศไทยมากเลยค่ะ ระหว่างทางที่ไปเชียงตุงนะคะ ก็เต็มไปด้วยหุบเขานะคะ แล้วก็ธรรมชาติที่งดงามค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับหัวหน้าคณะของเราดีกว่าค่ะ
ค่ะขอต้อนรับขับเข้าสู่รายการ Variety Yo Art Show ค่ะ ตอนนี้นะคะโยอยู่กับอาจารย์ทรงเดชทิพย์ทองแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเป็นทางการพี่
ครับสวัสดีครับ
จริงๆสวัสดีกันหลายรอบมาก สวีดาสวัสดี <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร
สามรอบแล้ว
แบบพี่ถอดหลงถอดเหรียญยัง
โอ้ เหมือนรู้ว่ามีคนมีของแกล้งไม่รู้นะ มีคนแบบพิเศษพิเศษมาเยอะทริปเนี้ยไม่ธรรมดาใช่
ใช่ไหม เป็นทริปไม่ทำไมเราบอกว่าเป็นทริปละทริปแบบเทวดานางฟ้าใช่ไหมหน้าตาดีมันเราเป็นหน้าตาดีเรารับ
เออ โอ้อยู่ดีๆก็รวม อยู่อยู่ดีๆก็รวมกันมาแบบคือรวมยากมากนะจริงๆถ้าจะเอากลุ่มที่เห็นกันรู้จักกันที่มา
ค่ะ อือหือ
กับเราครั้งเนี้ยไม่ง่ายเลยไม่ง่าย
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประเทศ myanmar นะคะเพื่อที่จะไปเชียงตุงนะคะและเป็นการที่บอกว่าเป็นการมาแบบงงๆกันด้วย
ใช่ ใช่ คนจัดมายังงงเลยครับ
แล้ว อ๋อพี่เล่าถึงเรื่องราวของที่มาที่ไปของทริปนี้หน่อยค่ะ
ก็จริงๆการเกิดทริปนี้คือเร็วมากนะครับเพราะว่าไปสอนหนังสือแล้วก็มีพระรูปหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์อ่ะเขาบอกว่าเอ้ยด่านเปิดแล้วนะ
ค่ะ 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 อือ
มาได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ตื่นเต้นใหญ่เลยโอ้ยจริงเหรอถ้าเปิดได้ก็ไปเลยดิอะไรเงี้ยคือเหมือนกับคิดเล่นๆอ่ะไม่คิดว่าจะเป็นจริงได้เร็วขนาดนี้เพราะว่า
ฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดบ้านแงกบ้านแสนเนี่ยเป็นวัดที่สวยงามมากแล้วเป็นลักษณะศิลปะ
ค่ะ อือฮึ
ล้านนาที่เพียวมากแล้วถ้าอยู่ ในเชียงตุงนะครับ
ค่ะ
ปกตินะวัดล้านนาที่อยู่เชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ
ยังมีกลิ่นอายของพม่าวัดเชียงใหม่นี่มีกลิ่นอายของพม่าหมดเลยเพราะว่า
อือฮึอือฮึเพราะพม่ามาปกครองนาน
พม่ามาปกครองตั้ง300ปีอ่ะคิดดูดิมันก็
ค่ะ
แทบจะเป็นเหมือนกับรู้สึกว่าเป็นคืออะไรหมดได้รับอิทธิพลพม่าได้รับอิทธิพลอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นลักษณะศิลปะล้านนาที่บริสุทธิ์มากนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับเราก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เห็นแต่ในรูปเห็นแต่อะไรเราอยากโหอยากมามากอยากไปนานมากแล้วพอดีโอกาสเหมาะก็เลย
ค่ะ
ลองชวนกันดูว่าเพราะว่าเพื่อนผมเราบอกว่า8
ค่ะ
คนก็ไปได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเรามากี่คนคะพี่
โอ้ 16 คนเกินคือจริงๆอ่ะพอบอกว่าจะไปปุ๊บมีคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเอ้า
อ่าฮะ
มันนับไปนับมามี10 คนแล้วเอ้าก็มาได้ไม่หมด
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยต้องเพิ่มคนว่าอ๋องั้นหามาอีก6 คนเพื่อจะได้คันละ8 คนอะไรเงี้ยก็
พี่รู้ไหมว่าตอนที่ลงใน Facebook นะก็มีการลงใน Facebook กันมีคนมาคอมเมนต์ว่านี่คือทริปในฝัน
อืม
แล้ววันนี้ตอนนี้แค่อยากให้เขาฝันเหมือนเรามากเลย
โอ้
นั่งชม
อยู่กลางดอย
อยู่กลางดอยคือจะบอกว่าวันนี้นะคะแล้วก็เราจะอยู่กันทั้งหมด4วัน
ใช่ใช่ใช่
นะคะ3คืนนะคะเพื่อที่จะได้ไปซึมซับเห็นบอกว่าเราจะไปวัดที่เก่าแก่ที่สุด
ใช่
ของในส่วนของที่เชียงตุงด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเป็นวัดโบราณ
ครับแล้วเรามาทริปนี้โชคดีเจอวันพระด้วยแล้วมีวัดพระแก้วเป็นวัดพิเศษ
ค่ะ พี่จริงเหรอพี่วันว่า
ที่เปิดเฉพาะวันพระ
พรุ่งนี้ป่ะ
ใช่พรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้เข้าไปฮะ
นะ เดี๋ยวโยเตรียมชุดไว้แล้วเพราะว่าตั้งแต่คือมาที่เชียงตุงใช่ไหมก็แต่งตัวจริงๆแล้วเชียงตุงเนี่ยก็จะเป็นพวกไทยเขิน
อืม ครับ ใช่ใช่ไทยเขินไทยหรือไทยใหญ่ฮะ
ใช่ไหม แต่เผอิญว่าเป็นคนที่ไทยไม่ค่อยเขินเท่าไหร่เป็นคนมั่นใจในตัวเองไม่ใช่นะคะคือเขาจะต้องมีชุดของไทยเขินนะคะก็
อืม โอ้โห
นุ่งซิ่นก็ต้องเป็นไหมทองใช่ไหมใจบัวแต่ว่าเผอิญว่ามีชุดไทยลื้อ
อืม
นะก็เลยเตรียมไทยลื้อมากะไว้ว่าเนี่ยแหละจะเอามาใส่แต่งกายสวยๆงามๆตามนั้นแต่มากไปกว่านั้นนะคะด้วยความที่ว่าเป็นทริปของศิลปินนะคะเราก็มีศิลปินชั้นนำของเชียงรายที่เรียกว่าระดับแบบท็อปแกนนำมาเลยถ้าเกิดว่าเหล่านี้ไม่มีปั๊บนี่นะโอ้จงจิตยิ้มเลยอ่ะ
โอ้สบายเลยใช่ไหม
สบายเลยขึ้นแกนนำแทนเลย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอคิวนะ
ไม่ต้องรอคิวเลย
อืม
ค่ะตอนนี้นี่เรามีใครมาบ้าง
ก็มีพี่สุวิทย์
ค่ะ
พี่เสงี่ยมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
สุวิทย์ใจป้อม
ชาวสุวิทย์เจ้าเสงี่ยมยารังษีแล้วก็มีพระผล
ค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์หยางนะ
อาจารย์หยางมาด้วย
ครับครับที่สำคัญครับว่า
นี่มากันครบเลยนะพี่โยมไม่กลัวแล้วล่ะถ้าเกิดยังไงเนี่ย
ครับ แต่แล้วแต่ละคนนี่หลากหลายไม่เหมือนกันนะอาจารย์หยางก็เป็นผู้กันจีนพระผลก็ถือว่าเป็นพระที่เป็นรูปแรกเลยที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระแล้วก็วาดรูปแล้วมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
อย่างพี่สุวิทย์ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ค่ะท่านประธานท่านหัวใช่ไหม
สรรพคุณครับก็เป็นประธานด้วยเป็นนายก
ท่าน
ครับ
นายกหัวท่านนายกมาด้วยในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับครับ ครับ
และที่สำคัญคือพี่สิงห์เอาเขามาได้ยังไงคนนี้ปกติเขาอยู่บนดอยหาตัวยากจะตาย
เออ อยู่ดีๆก็มาแล้วมาเดี่ยวเนี่ยน่าสงสัยมาก มา
มาหาแรงบันดาลใจแถวเชียงตุงว่า
ไม่ไม่ อืมอืมมาคนเดียวเอออืม
มาคนเดียวปกติเขาก็ต้องเขาจะไม่ไปคนเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ยังงงเลยว่ามาแล้วยังถามว่ามากี่คนคนเดียวนะ
แล้วตั้งแต่มาหนึ่งไม่คุยกับใครเลยคือคุณนะ
โอ้โห ไปอยู่รถอีกคันหนึ่งเลย
ไปอยู่เลยไม่ยอมไม่เขาไม่ได้อยู่กับเราเพราะว่ารถเราเนี่ยคัดสรรแล้ว
อืม อืมนินทาได้เต็มที่ไม่อยู่
นะคะก็เรียกว่านะคะมีหลายๆท่านนะคะร่วมในทริปในครั้งนี้นะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะและที่สำคัญก็จะได้ซึมซับกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทางศิลปะและคงจะได้มีโอกาสเห็นพี่บอกว่าเห็นเตรียมมาวาดรูปด้วย
โอ้เตรียมเฟรมมาเลยเสงี่ยมเห็นเอาเฟรมมา
พี่เหนียวเอาเฟรมมาเลย
ใช่ใช่
นะแล้วก็เห็นบอกมีเตรียมกระดาษ
โอ้มีคนเตรียมมาเยอะกระดาษอะมีเยอะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยค่ะคน
มีคนที่ไม่เป็นศิลปินเตรียมมาก็มี
ที่ไม่เป็นเตรียมมาเลยอยู่กันทั้งหลังเนี่ยแหละค่ะได้ข่าวว่าเตรียมมาให้เตรียมมา2เล่มแต่ห้ามฉีกด้วย
<laughs> เตรียมมาสองเล่มสองเล่ม ห้ามฉีกวาดได้แต่ห้ามฉีก
และ ต้องเซ็นชื่อด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่
นะ จะเป็นท่านไหนเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะรับรองว่าในทริปเนี่ยนะรับรองสนุกสนานแน่นอนนะคะยังไงขอบคุณพี่ด้วยนะคะอย่าลืมตามเราไปชมกันค่ะ
โอ้
เรามา behind the scene นะคะ ซึ่งเบื้องหลังของเราณตอนนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่เรากำลังจะ นั่งรถนะคะ ไปที่เชียงตุงนะคะ ก็เกิด อุบัติเหตุทางรถนิดนึงนะคะ ก็คือว่ารถ เบรกไหม้ก็เลยต้องหยุดรถเพื่อให้เบรกเย็นก่อนนะคะ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะขับต่อได้นะคะแต่ว่าระหว่างนี้เราก็ไปพูดคุยนะคะกับผู้ร่วมทริปของเรานะคะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นผบ.ทบ.นะคะ ของพี่ทรงเดชนะคะ พี่ศรีพัฒน์เป็นไงบ้าง
โอ้ยตื่นเต้นค่ะ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นแค่ไหนคะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
อุ๊ย
นั่งรถบอกว่าได้กลิ่นมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่มันเป็นความสนุกเนาะมันต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้ถือว่าได้
บ้าง
ใช่
กำไร
ใช่ไหม
ได้กำไรนะ
ได้กำไร
แล้ว
เหมือนไปอินเดีย
อันนี้ใช่ไหมคะ คนที่แบบว่าเตรียมสมุดมาให้เราใช่
คนนี้แหละนี่แหละเตรียมสมุดมา
ใช่ใช่ครับ
ไหมคะ ค่ะ ห้ามฉีกใช่ไหมคะ
ไม่ฉีกฉีกไม่ได้ครับ
ฉีกไม่ได้ต้องเซ็นด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเซ็นด้วยต้องวาดด้วย
นะคะนี่ก็เป็นผบ.ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นผบ.นะคะผบ.อีกคนนะคะเรามีผบ.มาเยอะนะคะเห็นเมื่อวานนี้แบบว่ามีศิลปินหลายคนเขาอยากมาบอกว่าจริงๆแล้วทริปนี้คัด
ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่คัดหน้าตาครับถ้าหน้าตาไม่ดีเราไม่ให้มาครับ
ค่ะ
โอ้โห
ฮะ
ที่เลือกมาทั้งหมดนี่คือที่สุดละ
ฮะ ใช่ต้องหน้าตาต้องผ่าน
อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
มีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากมาด้วยบอกว่า
ค่ะ
หน้าไม่ผ่าน
ต้องเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบที่หน้าตาแบบพอใช้ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีใหม่เราก็แบบว่าเพราะว่า
อันนั้นจะมีใหม่รอบแต่เราคงไม่ได้มารอบนั้นอ่ะเพราะหน้าตาเราเลยเออ
ใช่เพราะว่าหน้าตาดีเกินไป นะแล้วไอ้ความสนุกของเราอย่างหนึ่งนะคะในเวลาที่เราไปที่ไหนเราก็เจออะไรที่มันดูแบบว่าอุบิเหตุหรืออะไรเนี้ยมันจะทำให้เราอ่ะได้เจออะไรใหม่ๆไม่คิดมานะคะว่าก็ตรงระหว่างทางของเรานะคะเราก็ได้เจอร้านร้านหนึ่งนะคะซึ่งแบบว่าเป็นร้านของชาวบ้านเนี่ยนะคะ ของพม่าเนี่ยค่ะ โดยที่นี่เนี่ยนะคะ เจ้าของร้านสามารถพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้อยค่ะ
ทำไมคุณน้อยพูดภาษาไทยได้
ก็ดูหนังไปเรื่อยๆก็มันก็พูดได้
ก็เลยพูดได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แปลว่าทีวีไทยมาถึงนี่
ถูกค่ะ
ชอบละครชอบใครมากที่สุด
อืมอันนี้นี่ไม่ดูค่ะดูข่าวมากกว่า
ดูข่าวมากกว่านะค่ะเห็นบอกว่าเนี่ยเมื่อสักครู่เราได้ซื้อน้ำผึ้งไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะน้ำผึ้งนี่เป็นน้ำผึ้งอะไรคะ
น้ำผึ้งที่ในป่าเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกเป็นตอนช่วงฝนไม่ตก
ใช่ค่ะตอนที่ฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่น้ำผึ้งมันไม่ใช่ธรรมชาติเราอะค่ะมันมีน้ำก็เลยมันไม่อร่อย
ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็ซื้อมาแล้วนะคะเกิดว่าตรงนี้แถวนี้ถ้าเกิดว่าคนเขาอยากจะมามันเป็นทางผ่านใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้
ใช่ค่ะ อ๋อที่นี่หมู่บ้านซุปเราค่ะ
หมู่บ้านสุเรานะคะก็ใครก็แวะมาได้นะคะที่นี่ก็จะมีแบบว่านะน้ำท่านะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเครื่องนี่เขาจะบอกว่าพวกเครื่องดื่มชูกำลัง
ค่ะ ได้ค่ะ เครื่องมือใช่ใช่
นะคะมีไวน์ เนี่ยแอบซื้อไปแล้วนะคะ มีไวน์เนี่ยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็มีน้ำผึ้งป่า นะคะจำหน่ายด้วย นะคะ ก็ถ้ายังไงล่ะเห็นบอกว่านี่คืออะไรส้ม
อันนี้ส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำก็ได้ข้าวฟืนข้าวซอยก็ได้
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเป็นภาษาพม่าเป็นอะไรคะ
อ๋อ หมี่แล้วก็ข้าวฟืนนะคะ
ข้าวฟืนนะคะ
ค่ะ
เนี่ยก็เรียกว่ามาทานได้
ได้ค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ เมื่อสักครู่นะคะก็เรามีรถมารับเราเลยนะคะเพื่อที่จะมาเจอกับกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่เขามาถึงก่อนนะคะตอนนี้เราก็กำลังรอรถจากเชียงตุงมาอีกคันหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า พี่สุวิทย์ใจป้อมกำลังวาดรูปอยู่ค่ะพี่วิทย์วาดไปถึงไหนแล้วอุ้ยหัวชน
ได้ไปสองรูป
ได้สองรูป
เนี่ยเขียนไว้ข้างหลังเนี่ย อย่างร้อน อย่างร้อนมาถ่ายรูปมาเขียนข้างใน
อืม
เฮ้ยโชว์หน่อยได้ไหม
นี่วิว
อืม
นี่
อืมอืมอืม
โห
วิวอันนี้เขาเรียกว่าบ้านลาด
บ้านลาด
บ้านลาดที่นี่นะ
ค่ะ
เป็นระหว่างทางเชียงตุงกับแม่สาย
ค่ะ
เขาบอกว่ามาครึ่งทางยังไม่รู้ไม่แน่ใจ
อือหือ
รถมาเสียซะก่อน
ค่ะ
เลยแวะได้วาดรูปวาดไปสองรูป
ค่ะ
แล้ว
นี่ก็สวยมากเลยพี่
ไปทางดอยไปทางดอย
สวยมากเลยที่สำคัญเซ็นชื่อแล้ว
<laughs>
พี่คิดว่าพี่แบบว่าอยากเข้าห้องน้ำหรือว่า
โหน้ำใสแจ๋ว
กลัวหายใช่ไหม
หรือ <laughs> นี่ทุกคนแบบว่าลองเลย
นี่ดูสดๆดูสดๆ
นี่สดๆนี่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 
นี่เอาสดๆแล้วโอ้โห
โอ้โห
พี่เยี่ยม
โอ้โห
ดูท่าแต่ว่าแบบนะ ตวัดปากกาปกติไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ พี่ไม่เห็นป่ะเขาแบบขยี้เหมือนขยี้แบบว่าแปรงแหละ
ทีแปงทีแปง
พี่แปรงแบบสุดอะ
โอ้ เกือบแล้ว เกือบตก
จะบอกว่าเมื่อกี้นี้นะเราแอบเมาพวกพี่มา
จัดอีกก็ไม่น่าจะได้มานะ
อยู่แล้วถ้าทรงเดชไปเนี่ย่
เออ ใช ใช่คือว่า
ถ้าทรงเดชอยู่ก็คือใครลุกจากที่นั่งไม่ได้อ่ะเพราะเสีย
พี่ทำไมพี่พูดเหมือนพี่ทรงเดชเป็นคนดีเลยอะ
แล้ว ก็ฝั่งนี้ก็ไม่เบาทรงเดชก็ไม่เบา
เขาบอกว่าครั้งนี้นะแบบเป็นทีมที่บอกว่าฉะนั้นวันนี้หากพวกเราเนี่ยโดนที่จะต้องอยู่พม่าเนี่ยจงจิตเนี่ยยิ้มเลยอ่ะ เออไม่ต้องรอนานเลยเนี่ย
<laughs> เสร็จเลยใช่ไหม คนนี้อิมเพสนี่ขาดไม่ได้เลยนะคนนี้
ใช่ใช่ใช่ ดูท่าเขาแบบปกติเนี่ยนะ แบบอันนี้เป็นคนที่เซอร์ไพรส์มากเลยว่าลงมาจากดอยได้ยังไงเนี่ย เออ เราต้องพูดจาแบบกวนๆเขาเอาไว้เขาวาดรูปไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะได้โกรธเรา <laughs> โอ้
แค่นี้ก็เหมือนแล้วนะครับ
พี่แอม มาเขาได้ไงอ่ะ
ใจง่ายมากเงียบนี่
อ่ะใจง่ายมาก
ใจง่ายอะ
เออ
เออ
ใจง่ายกัน
ไป สนใจอะ
<laughs> ไม่บอกปกตินะถ้าเกิดว่า
สนใจไหมก็ถามว่าสนใจไหมบอกสนใจ
สนใจอะ
ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหมพี่
มาลังเลเลยเหรอ
ลังเลเลยสนใจแล้วก็มาเลย
ไม่ลังเลเลย
แล้วพี่วิทย์คะตอนที่พี่ทรงเดชชวนแล้วเป็นไงบ้างคะ
เมื่อไหร่อะไร อ๋อ
ทั้งงานยุ่งมากอะพี่รู้
ไม่พอดีเขาไม่ได้ชวนแบบโทรมาอะไรเงี้ยแต่เขา
อ่าฮะ
เห็น
ประกาศไว้
เห็นใน Facebook
ในกรุ๊
อ่าฮะ
อ่า
ปไลน์
ก็ไลน์ว่า
ค่ะ
ว่าใครสนใจบ้าง
ใครอยากไปนะ
ค่ะแถมไม่ได้ชวนด้วยไม่ได้ชวนส่วนตัวด้วย
ไม่ได้ชวน พอดีเราก็ยังยุ่งกับเรื่องอื่นอยู่ก็เลยก็อ๋อสวยดีสวยดี
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พอมาเจอตัวงานเขาเนี่ย
ไม่เขามาหาลูกสาว
ค่ะ
เจอตัวจริงก็เนี่ยก็ถามว่าจะไปกันอีกไม่กี่วันนี้แล้วเอ้าก็เลยบอกไปด้วย
ค่ะ อ่า อืมทั้งที่จริงๆงานพี่ยุ่งมากเลยนะ
จริงมาเยี่ยมลูกสาว
มาเยี่ยมลูกสาวเห็นไหม
ไม่ใช่ เขาบอกไปเยี่ยมลูกสาวลูกชายลูกสาวโ
นี่เขามาครั้งที่สามนะ
ล
ตแล้วมั้งู
กสาว
อืม
ทุก
นะคะ
ม .6 แล้วลูกสาวอยู่ม .6
คนจะมาดูญาติ
ญาติ
ของตัวเอง
ที่นี่ใช่ไหมคะ อ๋อนี่ดีกว่า นี่ โหพี่ดูพี่เหงี่ยมแกเป็นคนแกตั้งใจมากนะแล้วแบบเหมือนมาก
ที่เขายื่นกระดาษให้กี่คนแล้วไม่พอนะสองเล่มนะ
เนี่ยเหมือนมากเลยค่ะ
เล่มนี้นะไม่ต้องฉีกนะพี่อ๋อฉีกไม่ฉีกไม่ได้
อันนี้นี่คือแบบต้นแบบของเรานะคะ
ห้ามฉีกครับ
แต่
ไม่ตอนแรกโยก็สงสัยว่าทำไมพี่เขานั่งนิ่งจังเลยโยแซวขนาดนี้อ๋อก็เป็นแบบ
เวลามันเขียนแล้วมัน
อ๋อต้องฉีกเนาะ
อยู่
ต้องดึงออก
นะคะ เหมือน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 
อ๋อต้องดึงออก
เนี่ยเราก็
จากที่ก่อกวนเหล่าหนุ่มๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินไปดูเหล่าบรรดาพวกสาวๆกันบ้างนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ตอนนี้นะคะ
ในระหว่างนะคะ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องที่เป็นไกด์คนสวยของเราดีกว่านะคะเราไปไหนบ้าง
วันนี้น่าจะไปเชียงตุงนะคะ แล้วก็เห็นว่าจะไปวัดอิน
ค่ะ
แล้วก็จะไป
ค่ะ
วัดเชียงยืนค่ะสองวัดนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าทัวร์ท้องถิ่นของเรานี่ชื่ออะไร
จันคำค่ะ
น้องจันคำเป็นคนเชียงที่
เป็นคนเชียงตุงค่ะเป็นคนไทยใหญ่ค่ะ
เป็นคนเชียงตุงเลยเป็นคนไทยใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าที่คนเชียงตุงเนี่ยพูดภาษาไทยได้เยอะมาก
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นไทยใหญ่นะคะ
ค่ะ แล้วก็บอกว่าที่นั่นน่ะเสน่ห์มากเลยคือตลาด
ตลาดเออเออใช่ตอนกลับน่าจะตอนกลับเนาะเราจะไปตลาดกันเขาบอกว่าแบบ
ค่ะ ตลาดที่น่าไปใช่ไหมคะ
โปรแกรม ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็แบบว่านั่งนั่งสวยๆ รอไป
รอรถ
<laughs> รอรถต่อไปนะคะอันนะคะ นี่ก็
ที่แรกนึกว่าป้ากระจับ6 โมงแต่นึกว่ามาเก้าคนนี้เดี๋ยวไปครับถ้าจันเงียม
อ่ะ
ตอนนี้แบบเดี๋ยวมันหน้าห้อนเนาะมัน
ถึงแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับเรา แต่ว่าพวกเราก็ยังคงสนุกสนาน บอกเลยว่าทริปนี้ ทั้งฮาทั้งสนุก ทั้งได้สาระจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้อาจารย์ทรงเดชทิพย์ทองหัวหน้าทริปของเรา ดูท่าจะไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย
ค่ะโยมาถึงเชียงตุงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาอยู่หน้าป้ายนะคะของเชียงตุงค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่าก็นะคะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากเลย กว่าที่จะมาถึงเชียงตุงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โรงแรมที่พักกันนะคะ แล้วเอาของไปเก็บแล้วก็เราจะไปเอาฤกษ์เอาชัยโดยการที่จะนั่งรถนะคะ ขับผ่านเข้าในประตูเมืองเชียงตุงค่ะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ แต่ยังไงแล้วต้องติดตามโยไปนะคะ
อันนี้นะคะก็
นี่ไว้ เปิ
ไกด์ของเรา
ดมาทำ research ทางเหนือไว้ว่าเป็นลายคำที่งดงามมาก แสดงว่าจุดนี้เป็น วิหารลายคำ ล้านนา เดี๋ยวไปพอรอบมันมีแบบผสมผสานก็มี
คุณไก คุณไกด์ขา
ครับ
นิดนึงค่ะพี่แนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสามารถครับ
พี่สามารถคะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันวันนี้
วันนี้เดี๋ยวจะเข้าที่พักก่อนแล้วเสร็จแล้วจะไปวัดแรกก็คือวัดป่าแดง
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็น ต้นลัทธิของนิกายป่าแดง
ค่ะ
นะครับวัดนี้ถือว่าเป็นวัดมงคลที่สุดเวลาเจ้าฟ้าหรือว่ามีงานราชพิธีทุกอย่างเขาจะมาตั้งขบวนที่นี่เพราะเป็นวัดแรก
อือฮึ
นะครับที่อยู่ประตูเมืองทางด้าน ตะวันออกของเมืองแล้วก็ถึงจะเข้ามาในเมือง
ค่ะ
นะครับเวลาเขาจะมีงาน ปราบดาภิเษกอภิเษกสมรสงานมงคลทุกอย่างเขาจะต้องผ่านประตูนี้เข้ามา ถ้าเรานึกภาพนี่ใจเหลาเปิงนี่ก็จะแห่ขบวนมาเป็นแถว
ใจเหรอเปิดโอ้ยแน่นอนพอพูดถึงเลยอ่ะ
นะครับ แบบนั้นเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยระหว่างทางในชาวบ้านก็จะมารอ
ค่ะ
รับ เนี่ยล่าสุดนี่ก็98พรรษาของ98ปีของสมเด็จอาชญาธรรม
ค่ะ
ครับสมเด็จสังฆราชของที่นี่ จัดงานพิธีใหญ่มากนะครับคนเป็นแสน รอระหว่างทางแล้วก็วันนี้ช่วง มีเวลาเดี๋ยวจะพาไปกราบสมเด็จสังฆราชอายุ98 ปี
โอ้โห
ท่านยังแข็งแรง
ค่ะ
แต่ท่านมีข้อแม้ใครจะไปถวายอาหารอะไรทุกอย่างห้ามใส่ผงชูรสและรสดี
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปชมต่อครับเดี๋ยวเราจะเข้าในเมืองต่อครับตอนนี้
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะพี่พาไปเลยนะคะ
ครับ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วรอบนี้นะครับเรามาที่วัดป่าแดง
ค่ะ
วัดป่าแดงแห่งนี้เป็นนิกาย หนึ่งนิกายนะครับของภาคเหนือภาคเหนือเราจะมีอยู่สองนิกายนิกายป่าแดงกับนิกาย สวนดอกแต่วัดนี้ถือว่าเป็นวัดสำคัญที่สุด ของเชียงตุงตั้งแต่โบราณเพราะว่าวัดนี้ เป็นวัดแรกที่อยู่ประตูเมืองทางด้านทิศตะวันออก เวลามีงานมงคลเอ่ยมีทุกอย่างนะครับที่นี่นะฮะชาวบ้านก็จะเต็มหมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น ฉลองหรือว่างานมงคลทุกอย่าง ราชพิธีจะต้องตั้งนะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าฟ้าจะต้องมาตั้งขบวนใครจะขึ้นเป็นเจ้าฟ้าอะไรต่างๆก็ต้องมาตั้งขบวนที่นี่ นะครับแล้วก็แห่นะครับผ่านประตูป่าแดงไปที่นี่เชียงตุงนะครับเมืองสามจอม7เชียง9หนอง12ประตู
ค่ะ และในส่วนของวิหารตรงนี้นี่ก็คือเป็นโบราณเลยใช่ไหมคะ
นะครับ โบราณครับกว่า200ปีครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะลายนะครับลาย
ค่ะ
ลวดลายพวกนี้นะครับเป็น ลงรักปิดทองนะครับเป็นเสาไม้ทั้งหมดนะฮะที่เราเห็นตรงนี้ นะครับ
ที่ว่าเรียกว่าลายคำถูกไหมคะ
ลายคำครับ
ค่ะ
นี่แหละฮะอันนี้เป็นลายคำแบบไทยเขินที่นี่จะเป็นวัดแบบไทยเขิน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็สังเกตดูได้นะครับวัดไทยเขินกับวัดไทยใหญ่นี่จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับพระพม่านี่ก็จะไม่เหมือนกัน นะครับที่นี่นี่มีความสำคัญหลายอย่าง นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกพระพุทธรูปต่างๆนะฮะพวกนี้จะอยู่ที่นี่มา ตั้งแต่โบราณตั้งแต่สร้างวัดเลยนะครับหลายร้อยปีนะครับแม้แต่ หน้าบันนะครับที่ตรงนี้แต่ละวัดนะฮะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันสักวัดนะครับ ศิลปะจะไม่เหมือนกันมันก็จะอยู่ ที่ว่าสลาหรือว่าช่าง ยุคไหนทำออกมานะครับนะฮะพวกนี้นะฮะจะเป็นของโบราณทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเจ้าอาวาสมานะครับก็
ค่ะ
จะ
อธิบายให้ฟังที
ให้ มาอธิบายว่าทำไมถึงต้องมีสองลัทธิ
ค่ะ
นะครับลัทธิป่าแดงกับลัทธิ สวนดอกนะครับนิกายป่าแดงกับนิกายสวนดอกนะฮะนี่แหละครับเขมรัฐเชียงตุง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับลมหายใจของชนชาติไต นะครับ
อืมขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่นะคะเราได้รับฟังนะคะความรู้นะคะจากท่านมัคคุเทศก์นะคะของเรานะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเดินทางมาที่เชียงตุงเนี่ยค่อนข้างจะต้องบอกว่าต้องใช้ความพยายามแต่ตลอดระยะข้างทางออกมานะคะเราจะได้เห็นป่าเขาลำเนาไพรแล้วเหมือนกับว่าพอมาถึงตรงปุ๊บเราก็รู้สึกอัศจรรย์ในความงดงามของเชียงตุงและพอมาตอนนี้นะคะได้มาอยู่ในวัดที่ชาวเชียงตุงนะคะให้ความนับถือนะคะและเป็นที่จุดหนึ่งของความศรัทธาก็ยิ่งรู้สึกว่าดีงามมากๆเลยวันนี้เวลาของเราหมดแล้วค่ะยังไงก็ตามนะคะติดตามอยู่ได้นะคะในรายการ Variety Yo Art Show นะคะได้ใหม่นะคะทาง Hybrid Art Collector นะคะและก็ที่เพจนะคะ Variety Art ค่ะแต่จะเป็นไงนะคะต้องติดตามรับชมกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ขอขอบคุณสีอาร์ติสติกไฮบริดอาร์ตคอลเลกเตอร์หลอดไฟคุณภาพหลอดไฟลิช LED บริษัทอเรโฮมบิลเดอร์จำกัดอาลาตีคอร์ปอเรชั่นโรงแรมดูวอ และสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย